สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเล่าต่อคลิปที่แล้วนั่นแหละค่ะเนาะ เพราะว่าคลิปที่แล้วมันยาวมากก็เลย มาเล่าต่อในคลิปนี้ก็จะขยายความในสิ่งที่เราฟังคลิปที่แล้วนั่นแหละค่ะเนาะ ก็มีการเปิดเผยนะคะ ว่า ใครสั่งลงมาสั่งกันเป็นทอดๆนั่นแหละ นะ ก็คือ สูงสุด สั่งลงมา แล้วคนที่มาสั่งให้หยุด คุณอัญชลีก็ เปรยๆมาให้ทุกคนได้ฟังแล้วแหละ และตอนนั้นน่ะ เราก็ได้ยินมาแล้วล่ะค่ะ ช่วงนั้นเนาะ แต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยนั่นแหละค่ะว่า จริงหรือไม่จริง ข่าวมันออกมาตั้งแต่ตอนที่ ทหารเริ่มปฏิบัติหน้าที่นั่นแหละค่ะ ว่ามันมีการสั่งให้ทหารหยุดยิงแล้วให้ถอย ตอนนั้นเราก็ฟังนะคะ ฟังคนไทยเราก็เดือดนะ ทำไม เขมรทำกับเราก่อนนะ ทำไมต้องสั่งให้ทหารไทยเราหยุด ตอนนั้นเราก็ พูด พูดกันเยอะแล้วตามสื่อโซเชียลในการที่เราติดตาม จนกระทั่งประชาชนน่ะ ร่วมใจกันนั่นแหละค่ะ ว่าอยากให้ทหารไทยเราปลอดภัย อยากให้ทหารไทยเราปกป้องอธิปไตยของประเทศตัวเองเนี่ย ก็ได้ร่วมกันบริจาคมูลนิธิต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น เพื่อที่จะไปสนับสนุนทหารเนี่ย คนไทยก็พร้อมใจกัน แล้วก็ได้ไปยินสิ่งนี้แหละค่ะว่าถูกสั่งให้หยุดยิง แต่ว่าท่านแม่ทัพท่านก็ไม่ยอม จนกระทั่งผ่านไป มาในวันงานมงคลนะคะ มหามงคลของประเทศไทยนี่แหละ แต่รัฐบาลชุดนั้น ก็ไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดยการ ไปตกลงดึงต่างชาติเข้ามาวุ่นวายในการที่จะรักษาอธิปไตยของตัวเอง จากชาติที่มารุกรานของตัวเองก็คือเขมร ซึ่งเป็นประเทประเทศที่ว่าเล็กกว่าเราตามที่พูดนั่นแหละค่ะ แต่เราเป็นประเทศใหญ่ ยอมให้ประเทศเล็กๆอ่ะ ข่มเหงรังแก บุกรุกรุกราน นะคะ ยิงพลเรือนของประเทศตัวเอง แต่รัฐบาลกลับไปบอกว่า หยุดยิง ถอยออกมา ให้ถอยออกจากพื้นที่กันคนละ คนละเก้า คนละสองร้อยเมตรตอนนั้นเห็นไหมคะ ก็จากคนที่สั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แล้วบอกว่าต้องถอยกันออกจากพื้นที่กันนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไปเซ็นตกลงดึงต่างชาติเข้ามา หยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข ก็เหมือนที่พูดกันนั่นแหละค่ะว่า เมื่อหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขแล้วเนี่ย ใครอยู่จุดไหนก็จะอยู่จุดนั้น เขมรมันถึงได้ปราสาทตาควายเป็นไงคะ เพราะมันหยุดยิงแล้วเขมรมันก็ยังอยู่ในปราสาทตาควายอยู่นะ ปราสาทคณาด้วย มันก็เลยเสียตรงนั้นไปไงคะทุกคน เนี่ยแหละค่ะคือความจริงที่ว่าไทยเราเสียตรงนั้นน่ะ เรามีพื้นที่รอบก็จริงแต่ตรงนั้นมันเป็นของเขาไปแล้วและไอ้ตรงรอบที่เขามารอบ รั้วไว้อะนะคะแล้วก็มีแต่ทุ่นน้อยหนาตรงนั้นน่ะไทยเราก็ไม่สามารถเข้าไปได้แล้ว เพราะเขมรเขายึดตรงนั้นไปแล้วอะ ความจริงคือความจริงค่ะทุกคน สิ่งที่เราจะเอาคืนได้มีทางเดียวค่ะ คือต้องรบกันใหม่ ต่อให้ไปเจรจาใช้เรดาร์ยังไงเรดาร์ของเขาก็เอาหนึ่งต่อสองแสนน่ะไม่ใช่หนึ่งต่อห้าหมื่นคนไทยต้องไม่ลืมว่า หนึ่งต่อห้าหมื่นของคนไทยไม่มีอยู่จริงใน เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ มีแต่หนึ่งต่อสองแสนของเขมรที่เข้าไปอยู่ใน เอ็ม โอ ยู นะคะแทนที่ เอ็ม โอ ยู จะถูกยกเลิกจากรัฐบาลชุดนี้ ที่เป็นนะคะถอนตัวไปเป็นฝ่ายค้าน ในสมัย ที่ผ่านมาน่ะบอกว่า ต้องยกเลิกได้ทันที โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆเนี่ย คือ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ มีปัญหา เพราะเขมรใช้หนึ่งต่อสองแสนใช้ไทยใช้หนึ่งต่อห้าหมื่นยังไงก็มีปัญหาควรยกเลิกได้ทันที แต่พอได้เป็นรัฐบาล กลับไปเซ็นนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีก ยึดเอสันติภาพจะคืนดีกับเขมรจับมือ ร่วมกัน จะไม่มีปัญหาอะไรกัน จะใช้เรดาร์ หนึ่งต่อสองแสนที่อยู่ใน เอ็ม โอ ยู มาวัดเขตแดน ทั้งๆที่เขตแดนของประเทศไทยเนี่ย มีมาตั้งแต่รัชกาลที่ห้าชัดเจนเจ็ดสิบสี่หลักอะ หลักหนึ่งมันถอนไปแล้วและตอนนี้เห็นไหมท่านทุกคนเขมรเริ่มขุดหลักแดนเขตแดนของประเทศไทยที่เป็น นะคะหลักหมุดมาตั้งร้อยกว่าปีแล้วอะ เริ่มทยอยขุดและมันทำลาย นะคะชื่อป้ายคำว่ากรุงสยามเนี่ยไปเอาเหล็กกระเทาะกระเทาะจนไม่มีชื่อคำว่ากรุงสยามอยู่นะแล้วตอนนี้เราเห็นภาพกันแล้วเห็นไหมคะทุกคน เริ่มขุด นะคะเพื่อจะถอนหลักหมุดเสาเขตแดนของประเทศไทยกับเขมรออกอะ แล้วทหารไทยเราอะนะคะเมื่อได้รับข่าวเนี่ย ก็ต้องไม่ยอมนะคะ นะถ้าเป็นไปได้นะ ล้อมรั้วให้หมดเลยถึงหลักแดนเรานั่นแหละ และก็ทำนะคะ ป้อมนะคะประจำการ ของทหารไทยเรานี่แหละ ตามตะเข็บชายแดนให้หมดเลย นะคะและมีหน่วยงานประจำตรงนั้น เราจะได้รักษาอธิปไตยของเราไม่ให้ใครมาลุกลานได้อีกนี่แหละค่ะ แล้วเราก็พร้อมใจกันแล้วสถาบันนะคะท่านก็ อยากให้สร้างรั้ว มีแต่นักการเมืองเท่านั้นแหละค่ะและนักธุรกิจที่มีผลประโยชน์ตามตะเข็บชายแดนไม่อยากจะให้สร้างตรงนั้นก็ไม่ใช่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ตรงนั้นก็พิพาทตรงนี้ก็พิพาทแต่เวลาเขมรมันพูดมันไม่เคยบอกพิพาทมันบอกเป็นของมันหมดเลยทั้งๆที่มันอยู่ในแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินไทยเป็นอธิปไตยไทยแต่มันบอกเป็นของมันน่ะ ทั้งๆที่มีหลักเขตแดนโน่นเลยออกไปตรงไหนน่ะ เขมรลุกล้ำเข้ามาเขตแดนอยู่ตรงนู้น มันบอกตรงที่มันลุกล้ำเป็นของมัน ทั้งๆที่เขตแดนหลักเขตแดนเนี่ยเห็นชัดเจนน่ะ แต่นักการเมืองไทยกลับบอก ข้อพิพาท นี่แหละค่ะนักการเมือง เวลามีปัญหาสั่งให้แต่ทหารหยุดอย่าไปยุ่งให้อดทนอดทน อดทนขาขาดไปจนกระทั่งเขาถล่มเราก่อนถล่มเราเสร็จเรียบร้อยเราตอบโต้คืนบอกให้หยุดยิงอีก คนไทยคิดเอาแล้วกันนะคะ ไทยเรายังอยากจะมีนักการเมืองแบบนี้อีกไหม เลือกเถอะค่ะหาคนดีที่รักชาติรักบ้านเกิดเมืองนอนรักสถาบันหลักชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์พร้อมจะปกป้องเนี่ย เลือกคนนั้นค่ะเพื่อที่จะมาบริหารบ้านเมืองของเราค่ะ ในใจของ มายเลิฟ เจ เจ นะ ต่อให้นะคะท่านจะเป็นพรรคเล็กพรรคน้อย ในวันนี้ทุกคนเห็นแล้วการกระทำของนักการเมืองเป็นแบบไหน ท่านรักนะคะสถาบันหลักเปิดรับสมัครนะคะ เด็กนะคะวัยรุ่น ผู้มีการศึกษา มีหน้าที่การงานมั่นคงเนี่ยอยากจะมาร่วมกันปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองของเราเนี่ย ให้ลงสมัครและก็ประกาศชัดเจนเลยค่ะในนโยบายบอกว่าพร้อมจะปกป้องอธิปไตยรักษาแผ่นดินนะคะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ อย่างเป็นทางการ มายเลิฟ เจ เจ เชื่อคนรักชาติที่มีความรู้ความสามารถพร้อมจะรับใช้ชาติในช่วงนี้เนี่ย จะต้องไปสมัครในพรรคของท่านแน่นอนค่ะ แล้วสิ่งที่ มายเลิฟ เจ มองเห็นนะ คนที่ต่อสู้มานะคะตลอด ว่าอยากเห็นชาติบ้านเมืองของเรา นะคะ ไม่มีคนโกง ไม่มีนักธุรกิจที่เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์แสวงหาผลประโยชน์ในการมาเป็นคณะรัฐมนตรีในประเทศเนี่ยใครโกง ก็ประหารชีวิตไปนะคะ เพราะนั่นคือสิ่งที่คนไทยต้องการ สิ่งที่ มายเลิฟ เจ เห็นคนแรกที่ มายเลิฟ เจ เห็นนะ คือหมอวรงค์เนี่ยต่อสู้กับคนโกงมาตลอดนะคะ คุณหมอวรงค์พรรค ไทยภักดีนี่แหละค่ะ จำนำข้าวของคนโกง นะคะ แม้แต่อดีตที่ติดคุกไปแล้วน่ะ ท่านก็หาหลักฐานข้อมูลมาเปิดเผยชัดเจนนะคะว่า ไทยคมแปลงสัมปทานยังไง ที่ดินรัชดา เลี่ยงภาษียังไง อุ้ยสารพัดท่านเอามาเปิดเผยนี่คือคุณหมอวรงค์ แล้วก็จับไตทีจุ ทีอะไร เอจำนำข้าวน่ะ ที่จุเจี๊ยอะไรของเขาน่ะไม่รู้อะมายเลิฟเจก็พูดไม่ถูก นั่นแหละค่ะคือคนจริงทำงานเพื่อบ้านเมืองเพราะอยากเห็นประเทศไทยของเรา นะคะ ปลอดคนโกง พร้อมใจกันจะพัฒนา เงินภาษีจะต้องไม่ถูกโกงนะคะ โครงการต่างๆจะได้ไม่ถูกตัด ตัดทอนไปอะจากการโกงของคุณ นะคะโกง พรรคพวกกันน่ะนะ อันนี้คือสิ่งที่มายเลิฟเจเห็น แล้วก็ นะคะ ท่าน ท่านรังสีอะมายเลิฟเจจำไม่ได้อะนะคะที่ท่านออกมาพูดนั่นแหละว่า พรรคอะไรพรรคเล็กๆน่ะมายเลิฟเจก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ท่านก็พูดนั่นแหละค่ะว่า น่าจะมีกฎหมายใครโกงก็ประหารชีวิตติดคุกตลอดชีวิตก็ต้องตลอดชีวิตไม่ต้องลดหย่อนผ่อนสีเพราะคนพวกนี้ มันเข้าไปโกงแล้วอ่ะลดลดลดโทษลงมามันก็จะไม่กลัวกัน เพราะ รวยมหาศาลพันล้านแล้วไปติดคุก สามสี่ ปีก็ได้ออกมาเนี่ย นะคะต่อให้บอกติดคุกห้าสิบปีเห็นไหม ติดไม่ถึงสิบปีเลยออกกันหมดแล้วอะ่ะ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นในประเทศไทย ใครโกงควรประหารชีวิตนะถูกต้องแล้ว นะคะอันนี้เราสนับสนุนเลยกฎหมายแบบนี้ค่ะ มันจะได้ไม่ต้องมีการโกงกันไม่ต้องเข้าไปหาผลประโยชน์ ในประเทศของเราอะบริหารบ้านเมืองกินเงินเดือน นะคะถ้าโครงการไหนดี นะคะควรจะเปิดรับกว้าง ให้ประชาชนน่ะ เข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะเป็น เจ้าของนะคะ หุ้นในธุรกิจในโครงการที่จะลงทุน เปิดโอกาสให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้อ่ะคุณก็หักไปสิว่าเออ รัฐบาลใช่ไหมเป็นคนบริหารโครงการต่างๆแต่เอาเงินทุนจากประชาชนนี้ไปร่วมลงทุน เพราะประชาชนก็จะได้หุ้นคนละหนึ่งหุ้นหนึ่งหุ้นต่อโครงการเนี่ย ประชาชนที่ทำงานได้กี่ล้านคนน่ะ แล้วหุ้นหนึ่งเนี่ยหุ้นละกี่บาท ให้ประชาชนทุกคนคนละหนึ่งหุ้นเนี่ยต่อโครงการหนึ่งอ่ะ มีหรือประชาชนจะไม่อยู่ดีกินดี เนี่ยสิ่งที่ มายเลิฟเจ คิดคิดแบบนี้ค่ะ ว่าคนไทยเราจะอยู่ดีกินดี ก็ต่อเมื่อ โครงการของรัฐต่างๆเอาประชาชนไปร่วมลงทุน แล้วบริหารด้วยนะคะนักการเมือง คุณก็หักเปอร์เซ็นต์ว่าเมื่อ โครงการที่รัฐบาลบริหารอยู่เนี่ย ประชาชนไปร่วมลงทุนเนี่ย ประชาชนไม่ได้บริหาร ก็เพิ่มเงินเดือนส่วนต่างไป ว่าเออ ปีนี้โครงการนี้เราบริหารแบบนี้ เป็นธุรกิจเป็นโครงการของหลวงแบบนี้ ส่วนที่จะเป็นรายจ่าย ก็หักไป อันนี้ประชาชนก็คงยอมได้ ดีกว่าไปโกง และเอามาแบ่ง มันก็จะโกงกันอยู่อย่างนั้นตลอดไปนั่นแหละค่ะ อันนี้คือความคิดเห็นของ มายเลิฟ นะ คิดอย่างนี้ค่ะ เราสนับสนุนคนดีเถอะค่ะ คนไทยเนาะ อย่าเอาคนโกงเข้ามาโกงบ้านกินเมืองของเราอีกเลย โกงอย่างเดียวไม่พอ เห็นชาติอื่นดีกว่าชาติตัวเอง รัฐบาลไทยใจต่างชาติเราไม่เอาค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ